นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูการให้บริการของ BTS กันบ้างดีกว่านะคะ ความปลอดภัยกับการใช้บริการของ BTS รวมถึงสิ่งที่ต้องรู้นะคะ เมื่อเราเป็นผู้โดยสารไปใช้บริการถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนี่ยขณะที่เราใช้บริการ BTS อยู่เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เรามีสกู๊ปพิเศษมาแนะนำมานำเสนอกันในช่วงนี้ค่ะ
รถไฟฟ้า BTS เป็นรถไฟฟ้าที่มีมาตรฐานสูงในด้านความปลอดภัย พร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับใช้งานเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินภายในขบวนรถและบนสถานี ซึ่งหากเกิดเหตุฉุกเฉินขณะเดินทางในรถไฟฟ้า BTS เช่น พบเจอคนหมดสติหรือผู้ป่วยในขบวนรถ ผู้โดยสารสามารถกดปุ่มกระดิ่ง PCU เป็นปุ่มสีเหลืองที่ติดตั้งอยู่ใกล้บริเวณประตูขบวนรถไฟฟ้า ซึ่งจะมีช่องลำโพงและช่องรับเสียง เพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้า เสียงสนทนาจะดังผ่านลำโพงที่มีการกด PCU เท่านั้น ไม่ได้ดังทั่วทั้งขบวนรถ
ครับเจ้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าผู้โดยสารมีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
มีคนเป็นลมในขบวนรถค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนขอเบอร์ตู้หน่อยครับ
1116ค่ะ
1116นะครับเดี๋ยวจะรีบประสานงานให้นะครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าจะแจ้งประสานงานไปยังห้องศูนย์ควบคุมการเดินรถไฟฟ้า
ครับ
CCR ซึ่งเจ้าหน้าที่ในห้องควบคุมจะแจ้งให้นายสถานีประจำสถานีที่ใกล้ที่สุดเข้าให้การช่วยเหลือ กรณีที่ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ห้องควบคุมจะเป็นผู้ประสานแจ้งรถพยาบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเข้าช่วยเหลือหรือแก้ไขเหตุฉุกเฉินทันที เมื่อขบวนรถเทียบชานชาลาที่สถานีนั้นๆสำหรับคันโยกฉุกเฉิน PER ใช้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อเปิดประตูในขณะที่รถหยุดนิ่ง ไม่ต้องการให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ตัวอย่างเช่น เมื่อท่านอยู่ในขบวนรถพบเห็นผู้โดยสารท่านอื่นเกิดอุบัติเหตุขาติดช่องว่างระหว่างขบวนรถกับชานชาลา ท่านไม่ต้องการให้รถเคลื่อนไปข้างหน้า จึงดึง PER ได้ แต่หากดึงคันโยกขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนที่ จะไม่ทำให้ขบวนรถหยุดทันที แต่จะหยุดเมื่อถึงสถานีถัดไปและส่งผลให้การเดินรถเกิดความล่าช้าทั้งระบบ เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะต้องรีเซ็ตขบวนรถใหม่ การรีเซ็ตขบวนรถทำให้รถต้องจอดที่สถานีนานกว่าปกติ รถขบวนหลังที่ตามมาก็ต้องจอดคอยเพื่อรักษาระยะห่างให้ปลอดภัย ดังนั้นการดึงคันโยกเพื่อเปิดประตูโดยไม่มีเหตุจำเป็น จะถูกคิดค่าปรับ ขอย้ำว่าหากพบเหตุฉุกเฉินคนหมดสติ ผู้ป่วยในขบวนรถโปรดกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเจ้าหน้าที่และงดดึงคันโยกฉุกเฉิน ซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อมาตรฐานในการให้บริการและมอบความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้โดยสารทุกครั้งที่มาใช้บริการ
ก็เป็นความรู้ดีๆนะคะ ที่เรามาแนะนำกันเพราะว่าเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ในเมืองหลวงหรือปริมณฑลเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นลูกค้าหรือใช้บริการของ BTS อยู่ทุกๆวันนะคะ